สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นเช้าจัง
เสียท้าจัง
หนูว่าหนูว่าตื่นเช้าไหม นี่
เธอเตือนใส่กระต่าย
ตื่นสายก็ตาย วันนี้มาทำอะไรคะ
นี่คือขนม
ขนมอะไร
นี่เสียอะไร
อะไรนะ
เสียอะไร
โกโก้คันดูโอ
โกโก้คันโอโอ
ดูโอ
ตูโอ
อ๋อ ชอบกินเหรอ อยู่โรงเรียนกินไหม
กินมังไม่กินมาแล้วสีขาวปกติไม่กิน
เหรอ
ไม่กินกับสีแดงกับสีเหลือง
สีอะไรนะลูก
สีแดงกับสีเหลือง
อ๋อแล้วนี้ อันนี้สีอะไรคะ
ขาว
ฮะ
สีขาวกับสีดำ
สีขาวกับสีดำ นี่ชุดนอนใช่ไหมเนี่ย เจ้าหญิงอะไรเนี่ย
ไม่ถึงอันมาเอลซ่า
ไหนดูดิ ไหนพ่อดูดิ เจ้าหญิงนายเอลซ่า แล้วจะกินเลยเหรอ ไม่ใส่นมเหรอ ไม่ใส่ หิววะเนี่ย
ตอนเช้าหิว
ตอนเช้าหิว ไหนโชว์ดิ ไหนโชว์ดิ
แกะชี้
แกะแล้วด้วย
แกะชี้
โอ้โห ถุงใหญ่ ถุงใหญ่ หยิบก็พอมั้ง ไม่ต้องออกมาหรอกลูก
นี่แหละ
ไหนดูดิข้างในเป็นไง หยิบเลย หยิบมาเลยค่ะ ไหนดูสิ โกโก้คันสีช็อกโกแลต เอาใส่ปากอย่างนี้เลยเหรอ แล้วสีขาวอะ สีขาวเป็นไง มีไหม เห็นสีขาวไหม ผมมองไม่เห็นเลย อร่อยปะ ชอบสีไหน สีไหนนะ
เขาสีนี้
สีไหนลูก
เขาเสือของสีนี้ค่ะ
ชอบ ชอบทั้งสีขาวสีดำ
ชอบสองสีเลย
ชอบสองสีเลย อ่ะ บ๊ายบายก่อนเร็ว นานแล้ว สองนาทีแล้ว บอกว่าไง ว่าไง อีกช่องอะไร หนูดีมีช่องแล้วช่องอะไรคะ
อืมจังไร
ฮะ
หนู
พูดดังๆลูก ช่องอะไร
เธอเธอ
หนูดีอะไร
จังไร
หนูดีสเลนเดอร์
นี่ก็เลนเดอร์
ทำแข่งกับใคร ถ้ามีใครเป็นไอดอล พี่อะไร
อืม
พี่อะไร อย่าเขินดิพี่อะไร
ที่จะที่อะไรนะ อะไรนะ
เก๋ไก่ปะ
ไก่ไก่ไม่ไก่
เก๋ไก่ <laughs> โอเค โอเค อ่ะ เร็ว
ไม่เอาละ
ฮะ ไม่เอาแล้ว อ่ะ ต้องให้เขากดไลค์ด้วยไม่ใช่เหรอ เอาฝากช่องเลยเร็ว
ไลค์กดแชร์นะคะ
กดไลค์อีก
กดไลค์ถึงห้าพันแล้วไปดูกันคลิปหน้า
<laughs>